เราอย่าไปยินดีรายได้ที่มาจาก ของที่มีมลพิษ ทั้งปัจจุบันและ ในสังสารวัฏเลย จากสุราเมลัยบุหรี่ยาเสพติดเป็นต้น ที่เป็นมิจฉาชีวะ เลิก ที่จะ ยึดถือทัศนคติว่า จะเป็นแมวขาวแมวดำแมวอะไรก็ได้ขอให้จับหนูได้ หมายถึงจะเป็น มิจฉาอาชีวะสัมมาอาชีวะ อะไรก็แล้วแต่ ขอให้ได้เม็ดเงินมากันแล้วกัน ไม่ถูกนะจ๊ะ ไม่ถูกตามหลักธรรม คือวิธีปฏิบัติที่จะให้พ้นจาก สังสารวัฏไม่ถูกหลักตรงนี้ แต่ถ้าหากว่า อยากอยู่ในสังสารวัฏ แล้วก็สมัครใจที่จะลงไปในอบายหรือมีความทุกข์ ในสังสารวัฏอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าพูดไม่รู้เนี่ยเขาพูดอย่างนี้คิดอย่างนี้ทำอย่างนี้อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าเมื่อเรามาเจอผู้รู้อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านสอน ว่าให้ประกอบสัมมาอาชีวะ เป็นทางเดียวเท่านั้นแหละ ที่เป็นทางมาแห่งทรัพย์ที่เราจะไว้เลี้ยงสังขารของเราและครอบครัว เลี้ยงชีวิตนี้เพื่อจะเอาชีวิตที่ยังดำรงอยู่มา ทำพระนิพพานให้แจ้งหรือมาสร้างบารมีนี้ ให้ทำอย่างนี้แค่นั้น ถ้าอย่างนี้ถูกหลักวิชา ถูกหนึ่งในมรรคมีองค์แปด ที่จะมาถึงตรงนี้ได้มันต้อง มีความเห็นถูกตั้งแต่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมนี่แหละ ถ้าไม่เชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรมหรือไม่ได้ศึกษาเอาไว้ไม่เชื่อคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนตรงนี้เอาไว้ หิริโอตตัปปะมันก็ไม่เกิดขึ้น ไม่ไปเกิดก็มีโอกาส ที่จะทำบาปอกุศลได้ เพราะว่าไม่ละอายต่อการทำบาปและไม่กลัวว่าผลบาปจะเกิดขึ้นอย่างไร แม้พระเจ้าท่านจะมาพูดให้เข้าใจอย่างไรก็ไม่เชื่อ ตรงนี้เมื่อสมาธิยังไม่เกิดขึ้นมรรคอันอื่นก็ไม่มา เพราะนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนทัศนคติกันใหม่แล้วล่ะ ว่าเราจะประกอบอาชีพเฉพาะที่เป็น สัมมาอาชีวะ